ทุกคนเชื่อไหมว่าบางทีผีก็ไม่อยากกลับบ้าน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศฟิลิปปินส์มาสปอยทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับหนังมีชื่อเรื่องว่า Aurora เรืออาถรรพ์ เรื่องราวได้เกิดขึ้นหลังจากมีเรือลำหนึ่งได้อับปางลงเจ้าของโรงแรมบนเกาะและน้องสาวจึงได้พากันออกค้นหาศพที่สูญหายแต่พวกเธอไม่รู้เลยว่าวิญญาณของคนตายพวกนั้นกำลังจะมาเยือนพวกเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องติดตามกันดูครับก่อนจะรับชมผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับซึ่งโรงแรมแห่งนี้ได้ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งในประเทศฟิลิปปินส์ก็ตามทุกคนได้เห็นเลยนะครับสภาพของโรงแรมก็เก่าทรุดโทรมแถมยังตั้งอยู่โดดเดี่ยวและห่างไกลจากชุมชนเป็นอย่างมากและโรงแรมแห่งนี้ก็ได้เปิดให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบตกปลาได้มาพักผ่อนริมทะเลแบบชิลๆแถมเจ้าของโรงแรมก็สวยไม่ใช่ย่อยเธอคือรีอาน่านางเอกของเรานั่นเองครับและเธอก็ยังมีริต้าน้องสาวคนเล็กที่คอยช่วยเหลืองานต่างๆภายในโรงแรมต้องขอบอกก่อนนะครับพ่อแม่ของพวกเธอได้ตายไปแล้วและสมบัติของพวกเธอก็มีแค่โรงแรมแห่งนี้เท่านั้น จนอยู่มาวันหนึ่งมีเรือขนาดใหญ่ได้อับปางลงใกล้ๆกับโรงแรมของเธอ นั่นจึงทำให้รัศมีชุมชนแถวนั้นต้องได้รับภัยพิบัติตามไปด้วยและแน่นอนโรงแรมของลีอาน่าก็ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆลูกค้าต่างพากันย้ายออกเนื่องจากพวกเขากลัวพอมีศพได้ลอยมาที่ฝั่งเต็มไปหมดแถมยังมีน้ำมันที่รั่วไหลออกมา ปนไปกับน้ำทะเล จนไม่สามารถตกปลาได้ เดเดียพนักงานของโรงแรมเธอก็จะย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่มะนิลาและเธอก็ได้ชวนให้ลีอาน่าย้ายไปอยู่ด้วยกันแต่ลีอาน่าก็ไม่อยากจะทิ้งสมบัติชิ้นสุดท้ายอันนี้เธอจึงไม่ได้ย้ายออกไปนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปเก็บศพในเรือออกมาหมดแล้วเขาก็ได้สั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปใกล้เรือและห้ามทำประมงกับดำน้ำเด็ดขาด พอทุกคนได้กลับออกไป ลีอาน่าก็ได้พบกับครอบครัวผู้สูญหายและพวกเขาก็ได้ขอให้ลีอาน่าเปิดโรงแรมนี้ต่อเนื่องจากพวกเขายังค้างคาใจ กับการค้นหาของเจ้าหน้าที่ พวกเขาเชื่อว่าต้องมีอีกหลายศพที่ติดอยู่ในเรือลำนั้น และพวกเขาก็ได้เสนอเงินให้กับลีอาน่าเพื่อจะให้เธอเปิดโรงแรมนี้อีก1 เดือน พวกเขาได้บอกว่ากระแสน้ำใต้ท้องเรือมันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ และเร็วๆนี้ก็จะมีพายุลูกใหญ่ที่จะเข้ามาโจมตีที่นี่ ใช่แล้วครับ พวกเขาได้วางแผนที่จะให้พายุซัดเรือลำนั้นให้ขยับ และบางทีศพที่ติดอยู่ข้างในก็อาจจะมาเกยตื้นที่ฝั่งก็เป็นได้ และนี่คือเหตุผลที่พวกเขาอยากจะให้ลีอาน่าเปิดโรงแรมนี้ต่อ เพื่อที่จะให้เธอรอเก็บศพพวกนั้น โดยเธอจะได้รับค่าจ้างต่อหัว เป็นเงินจำนวน 50,000 เปโซ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 30,000 บาท เธอก็ได้รับปากนะครับ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ได้ทำให้เศรษฐกิจของชุมชนติดขัดไปหมด จนบางคนถึงต้องประกาศขายบ้าน เพื่อจะย้ายไปอยู่ที่อื่น จากนั้นลีอาน่าก็ได้มาหาลิกกี้พ่อค้าอุปกรณ์ตกปลา และลิกกี้ก็ได้แนะนำผู้ชายคนหนึ่งให้กับเธอได้รู้จักนะครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่าฟิลิป และเขาก็คือคนที่รอดจากเหตุการณ์เรืออับปางในครั้งนี้อีกด้วย วันต่อมาลีอาน่าก็ได้เอากล้องส่องทางไกลส่องไปที่เรือ และเธอก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่บนโขดหิน เธอก็แปลกใจอยู่นะครับ นั่นจึงทำให้เธอได้มาคุยกับเอ็ดดี้ เนื่องจากเขามีเรือ ใช่แล้วครับ ลีอาน่าต้องการที่จะจ้างให้เอ็ดดี้ขับเรือสำรวจดูรอบๆว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า และถ้าเจอศพ เธอจะแบ่งเงินให้กับเอ็ดดี้ 50% และลีอาน่าก็ได้จ้างเซซิลภรรยาของเอ็ดดี้มาช่วยดูแลลิต้าอีกแรง พอเริ่มงานวันแรกก็เหมือนจะเจอดีเลยนะครับ ลีอาน่าก็เห็นว่ามีผู้ชายร่างยักษ์ได้ยืนอยู่บนเรือของเอ็ดดี้ แต่ทางด้านของเอ็ดดี้ก็ไม่รู้สึกอะไร และขณะที่ลีอาน่ากำลังทำอาหารอยู่ จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆได้ดังขึ้นภายในบ้าน นั่นจึงทำให้เธอได้เดินตามหาเสียงนั้นนะครับ และเธอก็พบว่ามีรองเท้าคู่หนึ่งได้มาวางตรงทางขึ้นบันได เธอจึงคิดว่าริต้าต้องเป็นคนทำแน่ๆ ลีอาน่าจึงรีบเดินตามหาริต้า และเธอก็พบว่าประตูห้องห้องหนึ่งกำลังเปิดอยู่ พอเธอได้เปิดเข้าไป ปรากฏว่ามีผีตัวหนึ่งกำลังยืนอยู่ภายในห้อง และจู่ๆริต้าก็ได้เดินเข้ามาหาเธอ และผีตัวนั้นก็ได้หายไป พอถึงกลางดึก ขณะที่พวกเธอกำลังนอนหลับอยู่ จู่ๆกระจกหน้าต่าง ห้องที่เธอเจอผีก็ดันแตก ซึ่งอาจจะเกิดจากกระแสลมที่พัดแรง ลีอาน่าจึงได้ดันตู้มาปิดเอาไว้ และเธอก็ได้ล็อกห้องห้องนี้เอาไว้อีกด้วย แต่หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า มีผีตัวหนึ่งได้มาเลื่อนตู้ของเธอออก แล้วผีตัวนั้นก็ได้ปีนเข้ามาในบ้าน พอถึงตอนเช้า ลีอาน่าก็เห็นว่ามีใครบางคนได้อยู่ในห้องห้องนั้น นั่นจึงทำให้เธอต้องแปลกใจ เพราะเมื่อคืนเธอได้ล็อกห้องห้องนั้นไปแล้ว และภารกิจค้นหาศพในวันนี้ก็ไม่ได้สูญเปล่านะครับ เอ็ดดี้ได้เจอสิ่งของต่างๆที่จมอยู่ในน้ำ และเขาก็ได้เอามันมาเปิดดู ก็พบว่าเป็นอาหารกระป๋อง น่าจะหล่นมาจากห้องครัวในเรือ แต่ลีอาน่าก็ไม่อยากจะได้สิ่งของพวกนี้นะครับ และเธอก็ได้บอกกับเอ็ดดี้ว่าให้คุณตั้งใจทำงาน ถ้าคุณเจอศพก็เอาเงินไปเลย ศพละ 50,000 เปโซ ใช่แล้วครับลีอาน่าต้องการแค่อยากจะค้นหาศพที่เหลือ เพื่อที่เธอจะได้ส่งศพพวกเขากลับไปที่บ้านก็แค่นั้น แต่สิ่งที่ลีอาน่าได้พูดไปก็ไร้ความหมาย เอ็ดดี้ได้เห็นว่าสิ่งของในเรือ มันขายได้กำไรงาม เขาจึงเร่งค้นหาแต่สิ่งของพวกนั้น นั่นจึงทำให้ลีอาน่าโกรธ เพราะเธอไม่อยากจะยุ่งกับของคนตาย แต่เอ็ดดี้ก็บอกว่ามันไม่มีศพให้เขาค้นหา และสิ่งของพวกนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสในการทำงาน ต่อมาลีอาน่าก็ได้ชวนให้ลิกกี้มาช่วยค้นหาศพอีกแรง ลิกกี้ก็ได้รับปากที่จะช่วยนะครับ จากนั้นเอ็ดดี้กับลิกกี้ก็ได้ออกเรือช่วยกันค้นหาศพ และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ริกกี้ดำน้ำลงไปใต้ท้องเรือ จู่ๆเขาก็เจอศพผู้ชายร่างยักษ์ที่กำลังจะจับขาของเขา นั่นจึงทำให้เขารีบขึ้นมาจากน้ำ และพวกเขาก็ได้เอาศพของผู้ชายคนนั้น กลับมาที่บ้านด้วย พอมาถึงฝั่ง พวกเขาก็เห็นว่าร่างของผู้ชายคนนี้ใหญ่เหมือนยักษ์เลยนะครับ และลิกกี้ก็บอกว่าพวกเราต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่ เพื่อที่พวกเราจะได้รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ลีอาน่าก็ได้ห้ามไม่ให้ใครแจ้งทั้งนั้น เพราะภารกิจที่พวกเขากำลังทำอยู่ มันฝ่าฝืนข้อห้ามของเจ้าหน้าที่ นั่นจึงทำให้ลีอาน่าจะขอจัดการเรื่องนี้เอง กลางดึกในคืนวันนั้นลิต้าก็ได้หายตัวไปจากที่นอน และหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าลิต้ากำลังจะเอาเครื่องดื่มและอาหาร เหมือนกับว่าเธอจะเอาไปเสิร์ฟให้แขกที่เข้ามาพักยังไงอย่างนั้น พอถึงตอนเช้าลีอาน่าก็ได้มาเจอกับลิต้าที่กำลังนอนอยู่ตรงทางขึ้นบันได ลิต้าก็งงอยู่นะครับ ว่าทำไมเธอได้มานอนอยู่ตรงนี้ ต่อมาลีอาน่าก็ได้โทรศัพท์ไปหาคนที่จ้างให้เธอค้นหาศพ เพื่อที่เธออยากจะทราบว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร แต่ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าผู้โดยสารในเรือมันเยอะ ถึงจะไปหาข้อมูลตอนนี้ก็ไม่เพียงพอ เนื่องจากมีบางคนได้ซื้อตั๋วผีขึ้นเรือ นั่นจึงทำให้ไม่มีรายชื่อผู้โดยสารอย่างถูกต้อง และเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องปกติ บริษัทขนส่งทางเรือหลายแห่งก็ทำเช่นเดียวกัน ทุกคนมีเอี่ยวทั้งหมด นับตั้งแต่กัปตันจนถึงเจ้าหน้าที่ทางทะเล หรือเรียกง่ายๆว่ามันเป็นธุรกิจนั่นเองครับ พอถึงตอนสายๆ เอ็ดดี้กับภรรยาของเขาก็จะมาทำงานตามปกตินะครับ แต่บังเอิญพวกเขาก็เห็นว่ามีผีตัวหนึ่งที่กำลังยืนอยู่บนชั้น2ของบ้าน นั่นจึงทำให้พวกเขาต้องเลี้ยวเรือกลับทันที และในวันนั้นลีอาน่าก็ได้หลอกให้ลีต้าเข้ามาในเมืองกับเธอ เพื่อที่เธอจะไปค้นหารายชื่อผู้สูญหาย แต่เธอก็พบว่าไม่มีประวัติของผู้ชายคนนั้นเลย และดูเหมือนว่า ลิต้าได้แอบเอาเอกสารอะไรบางอย่างติดมือกลับมาด้วยนะครับทางด้านลิกกี้ก็ได้มาหาลีอาน่าที่บ้านแต่เขาก็ไม่รู้ว่าลีอาน่าได้เข้าไปในเมืองนั่นจึงทำให้เขาได้ส่องไปที่หน้าต่างและสิ่งที่เขาได้เห็นก็เกือบจะทำให้เขาหัวใจวายตายเนื่องจากเขาได้พบว่ามีผีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองมาที่เขาพอลิกกี้ได้เห็นแบบนั้นเขาก็ล้มป่องงองลงที่พื้นตะเกียกตะกายกว่าจะวิ่งหนีออกมาได้ เมื่อพวกเธอได้กลับมาถึงบ้านลีอาน่าก็เห็นนะครับว่าผีผู้ชายร่างยักษ์กำลังเดินตามลิต้าขึ้นไปข้างบนบ้านและจู่ๆลีอาน่าก็เป็นลมหัวโขกไปที่กำแพงจนเธอสลบส่วนทางด้านของลิต้าเธอก็มีอาการแปลกๆนะครับเหมือนว่าเธอจะสามารถคุยกับผีได้และเธอก็ได้เอาเอกสารอันนั้นมาติดที่บอร์ดตามหาผู้สูญหายข้อความในเอกสารก็บอกว่า หนุ่มยักษ์เบนจามินเดวิดเสียชีวิตเพราะภาวะแทรกซ้อนของโรคหัวใจตอนที่เขาอายุ 28 ปีเขามีความผิดปกติทางพันธุกรรมและเขาถูกกลั่นแกล้งเสมอแถมยังถูกพ่อของเขาบังคับให้ไปงานโชว์ประหลาดต่างๆเพื่อที่จะเรียกเก็บเงินจากคนดูแต่พ่อของเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอับอายแค่ไหน ที่เป็นคนประหลาดในสายตาของคนอื่น นั่นจึงทำให้เขาได้หนีออกจากบ้านและเมื่อเขาตายพ่อของเขาก็ได้นำศพขึ้นเรือเพื่อที่จะพาเขากลับไปที่บ้านหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าขณะที่ลิต้ากำลังอ่านบทความจู่ๆผีผู้ชายร่างยักษ์ก็ได้ปรากฏตัวที่ข้างหลังของเธอลิต้าก็บอกว่าพวกเราจะพาพี่กลับบ้านเองและดูเหมือนเธอจะไม่กลัวผีนะครับแต่ผีผู้ชายร่างยักษ์ก็บอกว่าเขาไม่อยากจะกลับบ้านและเขาจะไม่มีวันกลับบ้าน ตัดฉากมาที่ริกกี้ตอนนี้เขาได้มาหาฟิลิปเพราะเขาอยากจะรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เรือกันแน่และเขาก็ได้เล่าเรื่องที่เขาได้ไปเจอศพผู้ชายร่างยักษ์ให้กับฟิลิปฟังนั่นจึงทำให้ฟิลิปได้เล่าอะไรบางอย่างให้เขาฟังนะครับฟิลิปก็บอกว่าผู้ชายร่างยักษ์มีอยู่จริงแต่เขาเสียชีวิตแล้วและพ่อของเขาก็จะนำศพของเขากลับไปที่บ้านแต่ขณะที่อยู่บนเรือพ่อของเขาก็ได้เรียกเก็บเงินสำหรับลูกเรือที่จะดูร่างของเขาเนื่องจากร่างของเขาตัวใหญ่เหมือนยักษ์จริงๆและทุกคนก็ลือกันว่ามันเป็นลางร้ายแถมพวกเขายังแอบทราบมาว่าผู้ชายคนนี้ไม่อยากจะกลับบ้านสักพักผู้โดยสารหลายคนก็หมดสติลงและอุณหภูมิก็ลดต่ำลงมากๆแถมยังมีบางคนได้เห็นผีผู้ชายร่างยักษ์กำลังยืนอยู่บนเรือ ฟิลิปก็บอกว่าทีแรกเขานึกว่าเรื่องพวกนี้ได้แต่งขึ้นเอาไว้หลอกเด็กเพื่อไม่ให้เด็กๆเอะอะโวยวายเนื่องจากเรือลำนี้มีหลายคนที่เดินทางอย่างไม่ถูกต้องฟิลิปพูดไปก็ร้องไห้ไปนะครับเพราะเขาคิดถึงตอนที่เขารอดมาได้และเขาก็บอกอีกว่าตอนที่เรือกำลังจะอับปางลงเขาได้เห็นแค่โรงแรมของลีอันนาที่ตั้งอยู่บนฝั่งแต่ความรู้สึกของเขาเหมือนมันอยู่ใกล้มากๆและเขาเชื่อว่าทุกคนในเรือน่าจะมีความรู้สึกเดียวกัน และขณะที่ทุกคนกำลังหนีตายน้ำมันในเรือก็รั่วไหลออกมาเต็มผืนน้ำจนเกิดเป็นทะเลไฟ และพวกที่กระโดดตามเขาลงไปในน้ำก็ถูกไฟคลอกตายจนหมดแต่เขาดันโชคดีที่ถูกไฟลวกไปแค่ใบหน้าและฟิลิปยังบอกอีกว่าขณะที่เขาได้ลอยอยู่ในน้ำเขาก็เห็นผีผู้ชายร่างยักษ์คนนั้นกำลังยืนอยู่ในห้องกัปตันและเขาก็คิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ต้องเกิดจากผีผู้ชายคนนั้นที่เขาไม่อยากจะกลับบ้านตัดฉากกลับมาที่โรงแรมนะครับพอลีอาน่าได้ฟื้นขึ้นมาเธอก็พบว่าตอนนี้พายุกำลังโจมตีเข้าชายฝั่งอย่างรุนแรง น้ำได้ไหลเข้าไปข้างในเต็มไปหมดแถมเธอยังพบอีกว่ามีศพได้นอนอยู่ข้างในอีกด้วยลีอาน่าจึงรีบไปเอาตัวลิตาเพื่อที่จะหนีออกไปนะครับแต่พอเธอได้เปิดประตูเธอก็ดันไปโผล่ที่เรือลำนั้นแบบงงๆใช่แล้วครับสิ่งที่ทุกคนได้เห็นในตอนนี้คือพวกเธอได้เห็นภาพในอดีตก่อนที่เรือจะอับปางลงเธอได้เห็นผู้คนมากมายที่นั่งแออัดอยู่ในห้องสัมภาระและเธอก็เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องมีวิญญาณที่โรงแรมของเธอ เนื่องจากจิตสุดท้ายของทุกคนได้หวังที่จะพึ่งโรงแรมของเธอเป็นที่แรกทุกคนได้มองไปที่โรงแรมอย่างมีความหวังและตอนนี้พวกเธอก็พบว่ามีผีได้เดินเข้ามาในโรงแรมของเธอเต็มไปหมดลีอาน่าก็ได้พาลิตาแอบหลบไปที่เคาน์เตอร์และเธอก็ได้โทรแจ้งกับเจ้าหน้าที่แต่จู่ๆมวลน้ำก็ได้ไหลเข้ามาข้างในจนพวกเธอสองคนได้จมอยู่ในน้ำแต่เมื่อน้ำลดลีต้าก็ได้ตีไปที่ท้องของลีอาน่าเพื่อที่จะปลุกให้เธอตื่นลีอาน่าก็มีสติฟื้นขึ้นมานะครับจนถึงตอนเช้าเจ้าหน้าที่กับญาติผู้สูญหายก็ได้มาที่โรงแรมและพวกเขาก็พบว่าเรือลำนั้นได้หายไปแล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงลีอาน่าก็บอกว่ามีหลายคนที่ติดอยู่ในห้องสัมภาระทั้งเด็กและผู้ใหญ่อยู่กันเต็มไปหมดและพวกเขาทุกคนก็ไม่มีรายชื่อผู้โดยสารอย่างถูกต้องพอเจ้าหน้าที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับแถมยังหาว่าลีอาน่าได้เสียสติแต่ที่ไหนได้เจ้าหน้าที่นี้เองคือคนที่ปิดบังเรื่องนี้เอาไว้และถ้าทุกคนจำได้เจ้าหน้าที่เป็นคนสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปใกล้เรือเพราะกลัวว่าทางการจะรู้เรื่องที่มีผู้โดยสารผิดกฎหมาย นั่นจึงทำให้ลีอาน่าได้บอกว่าศพของพวกเขาได้อยู่ข้างในของโรงแรมถ้าไม่เชื่อก็ไปดูกันได้เลยหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่ามีศพได้นอนอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดญาติๆแต่ละคนก็ร้องไห้เสียใจ และก่อนที่หนังจะจบพวกเธอก็ได้เห็นผีผู้ชายร่างยักษ์ได้ยืนมองดูพวกเธออยู่ในทะเลเหมือนกับเขาได้บอกเป็นนัยยะว่าเขาจะไม่ยอมกลับบ้านแต่เขาได้พาทุกคนกลับมาส่งแล้วหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับหนังเรื่องนี้ออกแนวหม่นๆตามสไตล์หนังฟิลิปปินส์สำหรับส่วนตัวผมชอบการถ่ายแนวนี้มากๆไม่มีสีฉูดฉาดดูแล้วสบายตาและเป็นธรรมชาติบรรยากาศของหนังก็ดูอึมครึมเงาเงาเศร้าๆแถมพล็อตเรื่องก็เข้าใจง่ายแต่สำหรับคอหนังผีก็จะผิดหวังไปนิดหนึ่งเนื่องจากผีไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ติดใจอะไร หนังเรื่องนี้ก็สามารถดูสนุกๆตอนกลางคืนได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ